กวาดเลยลูกกวาดเลยค่ะ เก็บเหรอคะ กินกินไป เก็บเสร็จละ ไป เก็บเสร็จแล้วเข้าบ้านสิลูกเข้าห้องสิคะ ไป โอ้โห อยู่ข้างในบ้านข้างในห้องอยู่ไปดูสิ ข้างในห้อง จ้ะ มด จับไม่ได้ ไปลูกไปไปหลับแล้วไป หลับปุ๋ยแล้วค่ะไป ไม่จะดึงอย่างนั้น อะไร ครีมเล่นไม่ได้ลูกอันตราย ไม่ใช่ของเด็กน้อย กินน้ำแบบไหม กินน้ำเปล่า ของเล่น เดี๋ยวเถอะไม่เดี๋ยวตกเดี๋ยวตก ไปไม่ได้ลูกต้องไปข้างล่างนู่นเราอยู่ชั้นสอง เปิดกระจกไอ้กระจกนี้เปิดไม่ได้ค่ะลูก เดี๋ยวตกนะถ้าเปิดอ่ะ รู้เปล่า ไป